อ่ากำลังนั่งทำงานอยู่ดีๆนะ อืมได้เวลาเซฟไฟล์อ้าวอ้าว อ้าว เกิดอะไรขึ้นเนี่ยโอเค อย่างนั้นก็ได้ครับอืมนี่ชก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 นี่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 อุตส่าห์เซฟงานนะอุตส่าห์ทำมาตั้งนานเป็นเวลาแบบ กว่าเจ็ดชั่วโมงต้องอดหลับอดนอน พรุ่งนี้ต้องส่งงานให้กับหัวหน้านี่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  อืมอืมอืม นี่คอมวินโดว์เจ็ดห่วยแตกนี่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  อืมอืม อืม นี่นี่ ไม่ถูกใจเลยนี่อืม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 ย่าย่าย่าอืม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  อืม เฮ้ยอย่าเฮ้ย เฮ้ยคอมพิวเตอร์นี่นี่นี่ ซี พี ยู ซี พี ยู ประมวลผลได้ห่วยแตกนี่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  เอ้ยขอระบายสักหน่อยสักวันเถอะครับอืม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 ว่าแต่ คอมเป็นอย่างนี้ทุกวันทุกวันเมื่อไหร่จะได้ลงเกมลงช่องไปนี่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  พังแล้วนี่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  เอ้ยนี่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  โถ่เอ้ย อืม ระบายอารมณ์คอมที่ไม่ได้คุณภาพนี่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 ให้ นี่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 แถมให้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  นี่
Twenty-four hours later.
อ่า <laughs> ก็สวัสดีกันนะครับผมก็เล่นทำอารมณ์อารมณ์มากเกินไปนะครับ อ่ายินดีต้อนรับกลับมากันนะครับผม อยู่กับผม Hiwkun เช่นเคยนะครับตอนนี้ก็ มาอยู่เกมเก่าเกมที่แบบ ขอโทษอะไรเอ็มเรียกไงดีวันนี้ขออภัยด้วยนะครับถ้าวันนี้คลิปผมสั้นนะ พอดีไม่รู้ว่าจะลงอะไรนะ <laughs> ผมก็เลยลองมาเล่นเกมนี้ครับ <laughs> เกมนี้ระบายอารมณ์เครียดๆสมัยก่อนนะครับถ้าแบบคุณระบายแบบ อยากจะทุบคอมหรืออะไรประมาณนี้แต่ กลัวว่าว่าแบบคอมที่คุณระบายนั้นมันราคาแพงเกินไปคุณก็มาลงเกมนี้ได้นะครับ <laughs> เกมนี้ ระบายอารมณ์ได้ดีชั้นเลิศเลยนะครับก็เอาตัวอย่างที่ผมเล่นแบบนี่เนี่ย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  <laughs> ไอที่ผมเล่นไปนะ <laughs> ก็เลยแบบระบายอารมณ์ชั้นดีเลยนะครับ ก็วันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับไม่มีอะไรมาก <laughs> ถ้าใครเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะช่วงนี้ผมก็จะแคสเกม แนวแบบทางเว็บอย่างเงี้ยลงบ่อยๆนะก็เลยแบบ ไม่รู้ว่าจะทำอะไรนะช่วยกันกดด้วยนะครับ งั้นผม Hiwkun ขอตัวกันลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีนะครับบ๊ายบายนะ และฝันดีทุกคนด้วยนะ บาย